วันนี้พี่จะมาทำภารกิจปลอมตัวเป็นพี่ร้ายตัวปลอม และเข้าไปในเซิร์ฟรวม เรามาดูกันว่าจะมีคนจำพี่ได้หรือเปล่า และพี่จะเจอ react อะไรบ้าง ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย First Choice Robux Shop ร้านขาย Robux ราคาโคตรคุ้ม พร้อมทั้งรับกด game pass และไอเทมต่างๆ ภายในเกม ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Shindo Life Anime Fighter และ map ดังๆต่างๆ อีกมากมาย ถ้าน้องๆสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปไปใช้บริการกันได้เลย มาผมอันดับแรกเราก็เข้าไปในเซิร์ฟรวมนะผมนี่ไง เฮ้ย นี่ไงมาแล้วหนึ่งคน FC ของพี่เฮ้ยเฮ้ยโดนเบคอนลากไปแล้วนั่นเฮ้ยอุ้ยเบคอนเอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยใจเย็นเบคอน เบคอนนี่มันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มั่วมากนะพี่จะบอกให้ ไม่ใช่อะไรนะ มันร้อนวิชานะผม มันเพิ่งเล่นใหม่นะ มันจะวิ่งใส่คนมั่วเลยอ่ะไอพวกเบคอนนะไอ้นี่ใครนี่เฮ้ยน่ะไหนไปมาต่อยเสร็จปุ๊บมันมาหาพี่เลยเห็นไหม เหมือนมันร้อนวิชาว่ะเฮ้ยแต่ว่ามันร้อนผิดคนน้องพี่จะบอกให้นะมันรู้จักหรือเปล่าพี่เป็นใครฮะราชาเกสุดหล่อเท่ยังไงไอ้น้องนี่ไงมาพี่จะสอนมวยให้ว่าการที่จะเป็นโนหนึ่งการไซแดดมันจะเป็นยังไงไอ้อะรวบสอง แล้วก็ย่ำกระหม่อมโอ้โหมันเคาน์เตอร์ว่ะ ไอ้นี่มัน smurf แน่นอนเลยพี่ว่าไอ้เบคอนมันไม่น่าตึงขนาดนี้นะ นี่ไงไม่เป็นไรครับผมแต่หน้าต่อยอ้าวได้เฉย M1 1 2 3ย่ำกระหม่อมแหลกรอบแล้ว uppercut งัดขึ้นมาผมยังไม่ได้ต่อยหนึ่งต่อยสองรวบ skill สองต่อยหนึ่งครั้งแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งเนี่ยเกือบแตกนะ นิดเดียวอ่ะอย่าห้าวอย่าห้าวนะน้องอย่าห้าวนะครับน้องนี่เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันเป็นมวยนะไอ้นี่มันเป็นมวยอยู่นะโอ้โหโดนจับแล้วครับผมตรงเนี้ยอุ้ยจับสามได้ด้วยเมื่อกี้ว่าจะไม่แหลกดอนนะ โอ้โห งัดเข้าต้นไม้ด้วยเอาเรื่องจัดดีนะไม่โดน wall combo มาดิลิงมาเดียวมันก็แตกแล้วนะเราต้องใจเย็นนะเพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันจะเป็นมวยอยู่เหมือนกันนะครับผม อ้าวบล็อกต่อยได้เอมัน1 2 3งัดเข้าต้นไม้ไม่ทันนะผมเมื่อกี้ ไปแล้วครับผม นิดเดียวขอจังหวะเดียว1 2 3งัดขึ้นแตกไปเลยเป็นยังไงเบคอน อะไรครับผม เฮ้ยเบคอนอีกแล้วไทยคนไทยเหรอใช่ครับพี่ก็คนไทยเองครับน้อง รู้จักพี่หรือเปล่าครับ ฮะ เนี่ยมันจะไม่รู้จักวะ <laughs> มันเห็นเสื้อนะมันก็เลยเข้ามาทักนะผมว่าเป็นคนไทยเอาเราไปต่อยใครละนั่นน่ะ <laughs> ครับผมไปกันต่อเอ้าอีกแล้วเหรอ มันเห็นเสื้อเรานะเราเสื้อเป็นพี่ร้ายตัวปลอมนะผม เขาก็เลยสงสัยว่าเอ้ยเป็นคนไทยหรือเปล่าพี่ก็ตอบว่าใช่ครับผม เฮ้ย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 รู้จักเราเหรอเลี้ยวเลี้ยวจริงหรือเปล่าเฮ้ยใช่ตัวจริงหรือเปล่า เฟกครับผมพี่ตัวปลอมนะครับวันนี้พี่ปลอมตัวมาเป็นพี่ร้ายตัวปลอมครับ <laughs> เฮ้ย FC มันบอกว่า FC เฮ้ยใช่หรือเปล่าดูว่ามันจะจำพี่ได้หรือเปล่า เฮ้ยตีลังกาโชว์ไปหนึ่งทีว่ะใช่หรือเปล่าไอพี่คอสเพย์เป็นZEZZER เฉยๆครับนี่คือไม่ใช่ตัวจริงนะครับนอนๆโอเคหรือเปล่า แล้วเขาก็เดินมามองหน้า ใช่ตัวจริงก็บอกว่าใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ แสดงว่ามันไม่รู้ว่าเราเป็นตัวจริงครับผมไปกันต่ออย่างวันนี้มาดูกันว่าจะมีคนจำพี่ได้จริงๆหรือเปล่าหุ้ย FC มาอีกตัวหนึ่งครับ มาแล้วยังไงเอาไงครับผมน้องนี่เอาไปคัดงัดมา จะเอาเหรอ มากันต่อนี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าโอ้โห มาจากไหนวะ แล้วกูก็เดินเลยทีนี้ เฮ้ย ผมรู้ว่าพี่ไม่ใช่ตัวปลอมเฮ้ย ใช่หรือเปล่าฮะเอ้ยทำไมรู้อะน้อง เอ็งรู้ได้ไง ว่าพี่ไม่ใช่ตัวปลอมฮะ เฮ้ย เพราะว่าตัวจริงออนไลน์อยู่แล้วก็กำลังเล่น The Strongest Battleground เฮ้ย อาจจะใช่ตัวจริงก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ ใช่หรือเปล่า ดูดีๆดูดีๆมงคงดูดีๆฮะว่ายังไง อะไรนะมันพิมพ์ว่าอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย คุณสามารถ summon ซอมบี้ได้นะ summon ซอมบี้ได้หรือเปล่าเฮ้ยพี่ไม่มีซอมบี้ครับพี่ตัวปลอมครับพี่ไม่มีซอมบี้ครับ <laughs> ไอ้นี่รู้จริงอะนี่ เฮ้ยพี่เป็นไอ้ZEZZER ตัวปลอมครับผมZEZZER ตัวปลอม ผมรู้ว่าพี่ไม่ใช่ตัวปลอมเฮ้ย <laughs> ไอ้นี่มันรู้จริงนะเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วมาจากไหนนี่ โอ้โหเฮ้ยมันรู้จริงว่ะโอเคเฮ้ย คือตัวจริง แต่ว่าตัวจริงอ่ะก็คือไม่ไลฟ์นะตัวจริงไม่ได้ไลฟ์ใช่ครับผมหรือว่าตัวปลอมวะ หรือว่าไม่ใช่ เฮ้ย เขาคือตัวจริงโอเคพี่ตัวจริงเองล่ะครับผมมัวห้านะผมอยู่วันนี้แล้วก็ ทำการคามุยนั่นเองครับผมแล้วก็ไปแล้วครับผมอย่างวันนี้ มาไปกันต่อครับผมอุ้ยน้องหลามเฮ้ยน้องหลามว่าไงครับผมทักทาย say hi say hi โดนตบสามมาอัปเปอร์คัตงานขึ้นมางานไปโดนครับผมเดี๋ยวอ้อมหลังต่อยดึงดักหน้าไปเลยครับผมอย่างวันนี้ เฮ้ยเหมือนจะเอาเด็กตอกหนึ่งสอง ย่ำกำหม่อมโอ้ยไม่โดน อะไรโอ้โหมันก่อตีหน้าเรา ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นคุยกันดีๆคุยโอ้เหี้ยแตกเลยไม่ได้กดอันตีเลยเมื่อกี้ เหมือนจะเอาอีกหรือเปล่าใครมองหน้าใครมองหน้าเอาหมดนะจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนุ่มนี่กดอันติไหนเนี่ยขอพี่ต่อยหน่อยน้องนี่อุ้ยโดนรวบก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ใครดูดพี่มาเมื่อกี้โอ้โห มันมั่วจัดเลยว่ะน้องนะแถวนี้มันเถื่อนว่ะน้องเนี่ย มีใครอยากลองกับผมไหมเอามาดิ ฮะ มีใครอยากลองกับผมไหมมาดิเดี๋ยวพี่ลองให้เอ้ยใจเย็นเนาะเนี่ยแตกไป <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาดิกด ulti แล้วยืนมองหน้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เวทอะไรวะ เวทเขียนผิดนะนั่นน่ะ เอาเว้ยเว้ยอะไรวะมันรู้จักเรานะเนี่ยตัวจริงหรือเปล่า ตัวจริงหรือเปล่ามงคงตกสามเดี๋ยวพึ่งแป๊บนึงอุ้ย มันมีเดคเคาน์เตอร์ แตกเลยมีเดคเคาน์เตอร์ก็ไม่บอกเฮ้ย นั่นมันตัวจริงนี่ไงคนนี้ใครฉันไม่รู้จัก เขาไงโอ้โหเขาคนที่ดังๆอ่ะ โหยอกูเกินไม่น่าใช่นะมงคง ผมไม่ใช่ครับผมเป็นตัวปลอมครับ ผมเป็นตัวปลอมเองครับเอามาดิเอาต่อครับผมตั้งมาเนี่ยงัด งัดไม่โดนโอ้โหโดนใครไม่รู้ เมื่อกี้หนึ่งมันจะโดนน้องคนเมื่อกี้ตัวม่วงๆอ่ะ เรียบร้อยโดนงัดเข้าไปครับผม เวท <laughs> เบรกไม่ทันแล้วเนาะ เบรกไม่ทันแล้วมึงโดนแล้ว <laughs> ลอยกลางอากาศบอกเวทรอก่อนรอก่อน มาไปกันต่อครับผมในวันนี้ เอ้า ไอ้นี่จำได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจำพี่ได้จริงหรือเปล่านะ เหตุผลที่พี่ทำคอนเทนต์นี้ก็คือพี่เอ้ยให้พูดก่อนดิเฮ้ยนะเอ้จะเอาอย่างเดียวเลยเนี่ยฮะใจเย็นดิมงคงนะชาโดหยุดก่อนไม่หยุดเหรอไม่หยุดเหรอมันหยุดหรือเปล่ามันไม่หยุดเหรอหรือกูไม่หยุด <laughs> ใครหยุดใครไม่หยุดกันแน่ฮะมาดิครับมาดิครับ เด็กเคาน์เตอร์เสียพี่เหรอพี่ยอมได้ที่ไหนนะน้องฮะ พี่มันคนไม่ยอมคนเว้ยเนี่ยต่อยหน้าหนึ่งสองสามรวบ skill สองก็ตบด้วย skill หนึ่ง เกือบแตกนะเกือบแตกนะ นิดเดียวนะอีกนิดเดียวครับผมอย่างนี้ ต้องเอาให้หมดครับผมอย่าให้เหลือ เอาแต่นะฟันไม่โดนเดี๋ยวมันหนึ่งสองสามเอางัดสองพลาดนะงัดสองพลาดนะ เฮ้ยยังไงจะไปไหนครับมงคง นี่เดี๋ยวนะต่อยไม่โดนอีก อุ้ยมันปาดหนึ่งมาว่ะต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสองแล้วก็ ตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยไปแล้วผมโอ้โห อะอะไรครับผมผู้ติดตามเขา53,000โอ้ สุดยอดไปเลยตัวจริงอะครับ ไม่ใช่ครับผมตัวปลอม <laughs> พี่ไม่ใช่ตัวจริงนะพี่ไม่ใช่ครับผม ใช่ครับเอาดีๆใช่ครับผมใช่ใช่ เป็นไง พี่แค่แต่งตัวเป็นพี่ร้ายZEZZER แค่ไหนครับโมเฮ้ยมันว่าพี่โม้น้องI don't โมนะครับผม I don't โมคือผมไม่ได้โม้นั่นเองนะ เป็นไงโอ้พิมพ์ไทยอังกฤษเลยเป็นไงแล้วคุณมี follower เท่าไหร่ครับผม34 follower ครับ พี่มีแค่34 follower เองครับผมแคปเฮ้ยโอเคครับผม ที่พี่จะบอกตอนแรกก็คือว่าทำไมพี่ถึงทำคอนเทนต์นี้นะเพราะว่าพี่อยากให้น้องๆที่อยากออกช่องนั่นเองนะครับผมให้ออกแบบ Official นั่นเองนะเพราะว่าคนที่รู้จักพี่จริงๆอ่ะเขาอาจจะได้ออกช่องพี่เว้ยเป็นไงคนที่รู้จักเราอะนะ อันนี้คือคอนเทนต์ที่พี่ทำขึ้นมานะครับผมเพราะว่าบางคนน้องๆอยากจะออกช่องพี่พี่ก็ให้ออกทุกคนไม่ได้นะเพราะว่าถ้าให้ออกกันทุกคนนะครับผมคลิปมันจะยาวหรือว่ามันจะใช้เวลานานเกินไปพี่ก็เลยสุ่มนะครับผม เป็นไงก็เลยเกิดเป็นคอนเทนต์นี้นั่นเองนะครับผม ใครที่เจอพี่ก็สามารถทักทายได้นะครับผมถ้าพี่ตอบก็คือแสดงว่าเป็นตัวจริงถ้าพี่ไม่ตอบก็คือตัวจริงเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นการปลอมตัวนั่นเอง <laughs> ไงตึงเปล่าตึงเปล่ามงคงโอ้ยดองคนนี้เหมือนจะจำพี่ได้จริงๆนะดูดิ มันรู้จักด้วยว่ามีผู้ติดตามใน Roblox เท่าไหร่แล้วก็รู้จักช่องจริงด้วยนั่นเองนะครับผม ผมรอบรู้เฮียผมรอบรู้ด้วยเหรอ <laughs> ดูเสื้อครับน้องดูเสื้อดีๆถ้าตัวจริงก็ต้องเป็นพี่ร้ายตัวจริงนะอันนี้พี่ร้ายตัวปลอมนะครับผมเพราะว่าเสื้อพี่เป็นพี่ร้ายตัวปลอมนั่นเองนะครับผม โอ้ยพี่คือตัวจริงเสียงจริงเนี่ยผมรู้เลยเนี่ยผมแค่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยโอ้โห สงสัยมันจะยืนยันความเดิมว่ะ เป็นยังไงบ้างครับผมโอ้โหอันนี้ใครถามเนี่ยเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย รู้จักเราหรือเปล่าเนี่ย ผมอยากออกช่องพี่ได้หรือเปล่าครับ <laughs> ผมสามารถออกช่องพี่ได้หรือเปล่าได้ครับน้อง ขอร้องนะครับพี่ผมขอร้องนะครับพี่ได้ครับน้อง EP นี้ก็พี่จะจัดให้สำหรับคนที่ เป็น FC ของพี่นะครับผม เขาคือใครฮะ Who are you ฮะ No have วิดีโอพี่ไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับผมโอเคป่ะน้อง โอเคป่ะพี่ไม่ได้อัดวิดีโอนะครับผมพี่ร้ายตัวปลอมวงเล็บตัวจริงเฮ้ย ไอ้นี่มันรู้จริงเฮ้ยแสดงว่ามันดูช่องพี่จริงนะไอตัวนี้นะเฮ้ยแล้วใครวะเนี่ย ใจเย็นดิมงคงเฮ้ย โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ลายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า